ยกอกอึ๊บ ครับผมพันตำรวจเอกพรชัยชนะภาพ ผู้กำกับการฝ่ายการหนึ่งกองบังคับการการตำรวจภูธรภาคเจ็ด พร้อมด้วยผู้บังคับการและหัวหน้าสถานีตำรวจสังกัดตำรวจภูธรภาคเจ็ดเข้าประชุมบริหารราชการตำรวจภูธรภาคเจ็ดรวมสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบสามนายครับ
ระเบียบวาระการประชุมมีหนึ่งเรื่อง คือพิธีมอบประกาศเกียรติคุณให้กับข้าราชการตำรวจผู้มีผลการปฏิบัติหน้าที่ดีเด่น ประจำเดือนมีนาคม ภาคเจ็ด ขออนุญาตทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวาระการประชุมครับ พิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับข้าราชการตำรวจ
ครับขออนุญาตครับ ครับขออนุญาตครับ ครับ ครับขออนุญาตครับ
บริหารราชการราชการตำรวจภูธรภาคเจ็ดครั้งที่สี่ทับสองห้าการหกนาย รายสองนาย รวมมีผู้เข้าร่วมเข้าร่วมประชุมหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนาย โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมแห่งนี้จำนวนสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบสามนายประกอบด้วยท่านผู้บัญชาการท่านรองผู้บัญชาการผู้บังคับการและหัวหน้าสถานีตำรวจ ส่วนระดับรองผู้บังคับการอีกยี่สิบเก้านายประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์หนึ่งเรื่องที่ประธานแจ้งให้ประชุมทราบเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการครับ
แน่นมากเกินที่ภารกิจนะครับก็เลยจึงเชิญพวกเรามาประชุมในวันนี้ เมื่อสักครู่ที่มาช้าเนี่ยเพราะว่า ท่านผบตรนะ ได้ สั่งการหลายเรื่องอยู่นะครับ สื่อทุกช่องส่งมา ผมก็ให้ผู้การตรวจสอบ นี่ก็เดี๋ยวไปดูตามกันเดี๋ยวว่ากันผมเพิ่งได้ยินจากทีวีสองว่าท่านฟังข่าวเหมือนกันครับ ผมไม่ลังเลนะพวกเรารู้สไตล์ผมนะ เราอยู่กันแบบเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องอยู่แบบญาติพี่น้องกับเพื่อนฝูง แต่ถ้าเป็นเรื่องงานกับการปกครองคำว่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยเอาไว้ทีหลังนะผมบอกตลอดนะ